ถ้าสมมุติว่าต้องเปรียบเทียบแฟนคลับของตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งสิ่งบนโลกใบนี้บิวกินจะเปรียบเทียบเป็นอะไรแล้วเพราะอะไร
อืม สุดท้ายกับคำถามนี้
ผมว่าคือความรัก
อ๋อ
พูดจริง
อืม
อืมอืมอืม
อันนี้พูดจริงนะคือเรารู้สึกว่าการที่ จะมีใครมาเป็นแฟนคลับหรือแม้กระทั่งเราจะไปเป็นแฟนคลับใครผมพูดจริงว่าเราต้อง
อืม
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 รักเขา แล้วสุดท้ายหมายความว่าทุกสิ่งที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นการ support ผ่านโปรเจกต์หรือแม้กระทั่งการ support ในเรื่องของการช่วยเราแชร์ผลงานเรื่องของการโหวตผมจะพูดว่าจริงๆแล้วผมโชคดีที่มีคนให้คุณค่ากับสิ่งที่ผมเป็นกับสิ่งที่ผมทำแล้วก็มีคนรักกับสิ่งที่ผม คือทุกอย่างที่เป็นตัวผมขนาดนี้ผมดีใจที่มีคนรักผมขนาดนี้มากกว่า
อืม อ
อืมอืมืเราว่
อะไรอย่างเงี้ย
ม
าหลังจากฟังบิวกินพูดอย่างนี้เนาะแฟนคลับก็คงดีใจเนาะว่าแบบ
อืม
คนที่เรารักเขาก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวัง
ใช่
เออเออ
ผมก็รักเขานะหมายความว่าเรารู้สึกว่า
อืม
มันเหมือนเราผูกพันกันน่ะพูดจริงๆนะบางคนเราอาจจะแบบเพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรกนะบางคนบอกเฮ้ยเนี่ยกว่าจะได้เจอเขาอยู่ที่แบบไกลเพิ่งมีโอกาสได้เจออะไรเงี้ยแต่พอเราเจอหน้ากันแล้วเรารู้สึกถึงความรู้สึกที่เขามีต่อเราอ่ะ
อืม อืม
อืม
คือเราจะรักเขาทันทีเลยเพราะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้คือคนที่เหมือนกับว่า ดีกับเรามาตลอดทำให้เรามาตลอดเพราะฉะนั้นเราไม่มีเหตุผลที่เราจะแบบ
อืม
เราจะไม่รักเขาแล้วเราจะไม่แบบไม่รู้สึกดีกับคนคนเหล่านี้ทุกๆคนอะไรเงี้ยครับ
อื
อืมอืมแฟนคลับรักแย่เลย
ม โอ้ย อิ่มเอมกับ
ไม่
แต่ที่พูด
ไม่
เรา
จริง
ก็เราก็รู้สึกจริงๆเราก็รู้สึกจริงๆว่าบิวกิน
ก็พูดจริง
take care ความรู้สึกของทั้งคนที่ติดตามทั้งบิวกินแล้วก็เป็นแบบแฟนคลับของบิวกินเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
ๆอืม อืมอืมคือแบบทัศนคติเนาะหรือใดๆก็แล้วแต่ที่บิลกินแบบตอบสัมภาษณ์นี้มาเรารู้สึกว่าแฟนคลับทุกคนแบบเขาอาจจะรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำนะสมมุติว่าไม่อาจจะบิลกินอาจจะไม่เคยได้แบบพูดมันออกมาอะไรเงี้ยพอวันนี้พูดมันออกมาแล้วเราว่านั่นแหละสิ่งที่เนยรู้สึกคือแฟนคลับไม่รู้สึกผิดหวังหรือแบบ
อืม อืม
ที่เลือกเป็นแฟนคลับบิลกินอะ
อืมและพร้อมจะ
แบบ
โอ้ยขอบคุณครับ
support เสมอ
อืม